10 อันดับกลุ่มก่อการร้ายแห่งโลกมุสลิมประจำปี 2025 ในโลกที่ศรัทธาควรนำพามนุษย์สู่ความสงบ กลับมีบางคนใช้มันเป็นใบอนุญาตให้ฆ่า ศาสนาแห่งสันติกลับถูกบิดเบือนให้กลายเป็นเครื่องมือของอิสลาม กว่า 20 ปีที่โลกพยายามลืมชื่อของอัลกออิดะห์ ไอซิส และตาลิบัน แต่ในปี 2025 ชื่อเหล่านั้นยังไม่ตาย พวกมันเพียรเปลี่ยนรูป เปลี่ยนธง เปลี่ยนสนามรบ จากตะวันออกกลาง สู่อัฟกานิสถาน จากทะเลทรายสู่เมืองใหญ่ จากชายติดผ้าโพกหัว หรือหญิงใส่เสื้อระเบิดพลีชีพ กลายเป็นนักรบไซเบอร์ ที่โจมตีผ่านคอมพิวเตอร์ และโดรนติดระเบิด มีรัฐบาลที่ให้เงินสนับสนุน มีผู้นำศาสนาที่เงียบ และมีประเทศที่ใช้กลุ่มเหล่านี้เป็นหมากในสงครามอำนาจ สงครามศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไป ขณะที่โลกตะวันตกกำลังพูดเรื่องเทคโนโลยี AI และเศรษฐกิจสีเขียว ยังมีเด็กในซีเรีย อัฟกานิสถาน และเยเมน ที่พร้อมเป็นระเบิดพลีชีพ นี่คือ 10 กลุ่มก่อการร้ายแห่งโลกมุสลิม ปี 2025 10 กลุ่มที่มีทั้งเงิน อำนาจ อุดมการณ์ที่มาจากศาสนาแห่งสันติ อันดับ 10 อะบู ไซยาฟ หรืออะบู ไซยาฟกรุ๊ป ASG อบู ไซยาฟก่อตั้งขึ้นในปี 1991 โดยอับดูราจัก จันจารางี นักรบยิฮาดผู้มีประสบการณ์จากสงครามในอัฟกานิสถาน ชื่อของกลุ่มแปลว่าผู้ถือดาบ กลุ่มนี้แยกตัวออกมาจากขบวนการแบ่งแยกดินแดนอื่น ๆ ด้วยจุดยืนที่หัวรุนแรงกว่า โดยมีเป้าหมายสูงสุดคือการจัดตั้งรัฐอิสลามอิสระ หรือ Islamic State ในพื้นที่มินดานาตะวันตกและหมู่เกาะซูลู แม้จะเริ่มต้นจากอุดมการณ์ศาสนา แต่ยุทธวิธีหลักของ ASG ในปัจจุบันคือ การลักพาตัวเพื่อเรียกค่าไถ่หรือ Kidnap for Ransom ซึ่งถูกนำมาใช้เพื่อหาเงินทุนจำนวนมากจากนักท่องเที่ยวและพลเรือน ทั้งในฟิลิปปินส์และพื้นที่ใกล้เคียงอย่างซาบะ ประเทศมาเลเซีย ASG ถูกจัดเป็นองค์กรก่อการร้ายระดับโลก และมีความเชื่อมโยงทางประวัติศาสตร์กับเครือข่ายใหญ่อย่างอัลกออิดะห์และในปี 2014 บางส่วนของกลุ่มได้ประกาศสวามิภักดิ์ต่อกลุ่มรัฐอิสลาม IS ทำให้ภัยคุกคามของพวกเขายิ่งทวีความรุนแรงขึ้น
แม้ผู้นำระดับสูงจะถูกสังหาร และจำนวนสมาชิกลดลงเหลือไม่ถึง 400 คน แต่อบู ไซยาฟยังคงเป็นภัยคุกคามที่มีความยืดหยุ่นสูง พวกเขายังคงใช้เงินทุนจากการลักพาตัวเพื่อดำเนินปฏิบัติการ และใช้ความคุ้นเคยกับภูมิประเทศที่เป็นเกาะป่าเขาในการหลบหนีและเคลื่อนไหว อบู ไซยาฟคือตัวอย่างของกลุ่มที่ผสานระหว่างอุดมการณ์ญิฮาดสุดโต่งและการใช้ความรุนแรงเพื่อผลประโยชน์ทางการเงิน ทำให้พวกเขายังคงเป็นปัญหาด้านความมั่นคงที่สำคัญในเอเชียตอนออกเฉียงใต้
อันดับที่ 9 กลุ่มตาลิบัน กลุ่มนี้ก่อตั้งขึ้นในช่วงต้นทศวรรษ 1990 หลังจากการถอนทัพของสหภาพโซเวียต และความวุ่นวายจากสงครามกลางเมืองในอัฟกานิสถาน ผู้นำผู้ก่อตั้งคือ มุลเลาะห์ มูฮัมหมัดโอมา เป้าหมายหลักของตาลิบันคือการจัดตั้งรัฐอิสลามที่เคร่งครัด และนำความสงบกลับคืนสู่ประเทศด้วยการบังคับใช้กฎหมายชาริยาอย่างสมบูรณ์ คำว่าตาลิบันในภาษาพัชโต หมายถึงนักเรียนหรือผู้แสวงหา สมาชิกส่วนใหญ่เป็นชาวปาทาน ซึ่งเป็นชนเผ่าใหญ่ในอัฟกานิสถาน พวกเขายึดหลักคำสอนศาสนาอิสลามนิกายซุนีแบบมูลฐานนิยม ตาลิบันเข้ายึดอำนาจและปกครองอัฟกานิสถานส่วนใหญ่ได้สำเร็จ แต่การปกครองของพวกเขาเป็นที่โจษจันเรื่องความโหดร้าย และการจำกัดสิทธิพลเมืองอย่างรุนแรง โดยเฉพาะสิทธิของผู้หญิง เช่น การห้ามเรียน ห้ามทำงาน และต้องสวมชุดบุรกา ปิดร่างกายมิดชิดเมื่อออกจากบ้าน การปกครองนี้สิ้นสุดลงเมื่อกองกำลังที่นำโดยสหรัฐบุกเข้าโค่นล้ม หลังเหตุการณ์ 11 กันยา เนื่องจากตาลิบันให้ที่พักพิงแก่กลุ่มอัลกออิดะห์ หลังจากการถอนทหารสหรัฐในปี 2021 ตาลิบันได้กลับเข้ายึดกรุงคาบู และครองอำนาจอีกครั้ง แม้จะพยายามนำเสนอภาพลักษณ์ที่ผ่อนปรนกว่าเดิม แต่การจำกัดสิทธิต่างๆ ยังคงดำเนินไปอย่างเข้มงวด โดยเฉพาะการสั่งห้ามผู้หญิงเข้าศึกษาในระดับมหาวิทยาลัย ตาลิบันในปัจจุบันยังคงมีพันธมิตรที่สำคัญอย่าง เครือข่ายฮักกานี แต่พวกเขากลับกลายเป็นศัตรูกับกลุ่มติดอาวุธหัวรุนแรงเดียวกันอย่าง ISIS หรือกลุ่มรัฐอิสลามในโคราซาน ซึ่งมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง แม้จะครองอำนาจเต็มในอัฟกานิสถาน แต่สถานะของตาลิบันบนเวทีโลกยังไม่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง พวกเขามุ่งเน้นการรักษาความมั่นคงภายในประเทศ และคงไว้ซึ่งการปกครองด้วยกฎเกณฑ์ทางศาสนาที่ตีความอย่างสุดโต่ง ซึ่งสร้างความกังวลอย่างยิ่งเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน และอนาคตของชาวอัฟกานิสถาน ตาลิบันไม่ใช่เพียงกลุ่มก่อการร้าย แต่เป็นกลุ่มที่มีความซับซ้อนทางการเมืองและศาสนา ซึ่งในที่สุดก็ได้เปลี่ยนสถานะจากกบฏมาเป็น รัฐบาลที่ปกครองประเทศหนึ่ง ด้วยกฎที่เข้มงวดที่สุดในโลก อันดับที่ 8 กลุ่มฮูตี คือขบวนการติดอาวุธทางการเมืองและศาสนาในเยเมน พวกเขาเป็นมุสลิมกลุ่มน้อยนิกายไซดี ซึ่งเป็นสาขาหนึ่งของชีอะห์โดยมีฐานที่มั่นดั้งเดิมทางตอนเหนือของประเทศในจังหวัดซาดา ชื่อนี้มาจากชื่อตระกูลของผู้นำผู้ก่อตั้งคือ ฮุสเซนอันฮูตี ซึ่งถูกสังหารในปี 2004 และปัจจุบันนำโดยน้องชายของเขา อับดุลมาลิกอันฮูตี ธงและคำขวัญของฮูตี สะท้อนอุดมการณ์หลักของพวกเขาอย่างชัดเจน โดยคำขวัญที่โด่งดังคือ อัลเลาะห์ทรงยิ่งใหญ่ อเมริกาจงตาย อิสราเอลจงตาย ยิวจงพินาศ อิสลามจงชนะ ซึ่งแสดงถึงการต่อต้านอย่างรุนแรงต่อสหรัฐ อิสราเอล และลัทธิไซออนิสต์ พวกเขามองตนเองเป็นแกนนำแนวต้านในตะวันออกกลาง ร่วมกับอิหร่านและเฮสบอลเลาะห์ ฮูตีรวมตัวกันต่อต้านรัฐบาลเยเมนตั้งแต่ต้นยุค 2000 เพื่อเรียกร้องสิทธิของชาวไซดี และต่อต้านแนวคิดซุนนีหัวรุนแรงจากซาอุดีอาระเบีย ในปี 2014 ฮูตีสามารถยึดกรุงซานาเมืองหลวงของเยเมนได้สำเร็จ และได้ควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ทางตอนเหนือ และเป็นศูนย์กลางประชากรสำคัญ ทำให้เกิดสงครามกลางเมืองเยเมนขึ้น โดยมีซาอุดีอาระเบียและพันธมิตรซุนนีเข้าแทรกแซงเพื่อต่อต้านฮูตี ปัจจุบันฮูตีได้จัดตั้งรัฐบาลที่ไม่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติในซานา และกำลังพลของพวกเขาเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล จากประมาณ 30,000 นายในปี 2015 เป็นกว่า 350,000 นายในปี 2024 บทบาทของฮูตีกลายเป็นประเด็นระดับโลกอีกครั้ง หลังความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและฮามาสในปี 2023 เพื่อเป็นการสนับสนุนกลุ่มฮามาสและชาวปาเลสไตน์ ฮูตีได้เปิดฉากโจมตี เรือพาณิชย์ที่แล่นผ่านทะเลแดง โดยใช้โดรนและขีปนาวุธต่อต้านเรือ แม้จะอ้างว่าโจมตีเฉพาะเรือที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอล แต่การโจมตีได้ขยายขอบเขตไปสู่เรือที่เกี่ยวข้องกับสหรัฐและพันธมิตร การกระทำนี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการขนส่งสินค้าและการค้าโลก เนื่องจากทะเลแดงเป็นเส้นทางเดินเรือหลักในการเข้าสู่คลองสุเอซ การโจมตีของฮูตีจึงนำไปสู่การตอบโต้ทางการทหารจากสหรัฐและสหราชอาณาจักร เพื่อปกป้องเสรีภาพในการเดินเรือ กองกำลังฮูตีได้เปลี่ยนสถานะจากกลุ่มติดอาวุธท้องถิ่นในเยเมน มาเป็นผู้เล่นหลักที่สามารถบีบคั้นเศรษฐกิจและการเมืองโลกได้ ผ่านการควบคุมทางยุทธศาสตร์ในน่านน้ำสำคัญ อันดับที่ 7 กลุ่มฮามาสหรือฮามาสเป็นคำย่อภาษาอาหรับของขบวนการต่อต้านอิสลาม หรือฮารากัตอันมุกาวามะอันอิสลามิยาซึ่งหมายถึงการต่อสู้ด้วยกำลังในนามของศาสนา ก่อตั้งขึ้นในปี 1987 โดยเชคอาเหม็ด ยาซิน ในช่วงการลุกฮือครั้งแรกของชาวปาเลสไตน์หรืออินติฟาดา เพื่อต่อต้านการยึดครองดินแดนของอิสราเอล ฮามาสเป็นกลุ่มอิสลามเคร่งศาสนา นิกายซุนนี ที่ได้รับอิทธิพลจากขบวนการภราดรพยมุสลิมของอียิปต์ พวกเขามีเป้าหมายชัดเจนคือ การสถาปนารัฐอิสลามในปาเลสไตน์ทั้งหมด ซึ่งรวมถึงดินแดนที่เป็นอิสราเอลในปัจจุบัน ฮามาสไม่ได้เป็นเพียงกองกำลังติดอาวุธ แต่เป็นองค์กรที่มีโครงสร้าง 3 ส่วนที่สำคัญ คือ พวกเขาปฏิเสธที่จะยอมรับสิทธิการมีอยู่ของรัฐอิสราเอล โดยมองว่าการเจรจาประนีประนอมนั้นไม่เป็นธรรม มีปีกติดอาวุธชื่อกองพลน้อยอิสอัดดีน อันกัสซัม ซึ่งรับผิดชอบในการโจมตีอิสราเอล ทั้งด้วยจรวด การระเบิดพลีชีพ และการแทรกซึมเข้าพื้นที่ พวกเขามีเครือข่ายการกุศล โรงเรียน และคลินิกในฉนวนกาซา ซึ่งทำให้ได้รับการสนับสนุนอย่างกว้างขวางจากชาวปาเลสไตน์ที่ขาดแคลน ในปี 2006 ฮามาสได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งสมาชิกสภานิติบัญญัติปาเลสไตน์ และในปี 2007 ก็เข้าควบคุมฉนวนกาซาอย่างสมบูรณ์ หลังจากปะทะกับกลุ่มฟาตะ ซึ่งเป็นคู่แข่งทางการเมือง ทำให้ฉนวนกาซาอยู่ภายใต้การปกครองของฮามาสจนถึงปัจจุบัน ฮามาสได้รับสนับสนุนหลักจากประเทศอิหร่าน ทั้งด้านเงินทุน การจัดหาอาวุธ และการฝึกอบรม แม้ว่าอิหร่านจะเป็นชีอะห์และฮามาสจะเป็นซุนนี แต่พวกเขามีผลประโยชน์ร่วมกันในการต่อต้านอิสราเอล หลายประเทศทั่วโลก รวมถึงสหรัฐอเมริกา สหภาพยุโรป และอิสราเอล ได้จัดให้กลุ่มฮามาสเป็นองค์กรก่อการร้าย การโจมตีอิสราเอลครั้งใหญ่ เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2023 ด้วยการยิงจรวดนับพันลูก และบุกทะลุพรมแดนเข้าสู่ชุมชนอิสราเอล สร้างความตึงเครียด และจุดชนวนสงครามที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปีในภูมิภาค ฮามาสคือกลุ่มที่ผสมผสานระหว่างการเป็นขบวนการทางการเมือง การบริการสังคมและกองกำลังติดอาวุธสุดโต่ง พวกเขาเป็นตัวแทนของแนวคิดที่จะไม่ยอมรับการมีอยู่ของอิสราเอล และเป็นศูนย์กลางของความขัดแย้ง ที่ยังไม่มีทีท่าว่าจะสิ้นสุดในตะวันออกกลาง
อันดับที่ 6 กลุ่มฮิสบุลลอฮ์ ฮิสบุลลอฮ์เป็นองค์กรของชาวมุสลิมชีอะห์ในเลบานอน คำว่าฮิสบุลลอฮ์แปลว่าพรรคของพระเจ้า ก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 1982 โดยกลุ่มผู้นำศาสนาชีอะห์ในเลบานอน เพื่อต่อสู้และขับไล่กองกำลังอิสราเอล ที่รุกรานเลบานอน ฮิสบุลลอฮ์ได้รับแรงบันดาลใจจากการปฏิวัติอิสลามในอิหร่าน โดยยึดตามแนวทางของอายาตอลลอฮ์รูฮัมมะห์โคไมนี ผู้นำสูงสุดของอิหร่าน พวกเขาเป็นแกนนำของแนวคิด ต่อต้านไซออนิสต์ และต่อต้านจักรวรรดิตะวันตกอย่างรุนแรง โดยมีเป้าหมายหลักคือ การทำลายรัฐอิสราเอล และปกป้องอำนาจอธิปไตยของเลบานอน สิ่งที่ทำให้ฮิสบุลลอฮ์แตกต่างจากกลุ่มติดอาวุธอื่นคือ สถานะที่ซับซ้อนของพวกเขาในเลบานอน ฮิสบุลลอฮ์เป็นพรรคการเมืองที่มีที่นั่งในรัฐสภา และเคยเข้าร่วมในรัฐบาลเลบานอน พวกเขามีนโยบายด้านการบริการสังคมเช่น การสร้างโรงพยาบาลและโรงเรียน ทำให้ได้รับความนิยมอย่างมากจากชาวชีอะห์ พวกเขามีกองทัพของตนเอง ซึ่งหลายฝ่ายเชื่อว่ามีแสนยานุภาพและศักยภาพในการรบที่เหนือกว่ากองทัพของประเทศเลบานอนเอง พวกเขาเป็นกลุ่มเดียวที่ยังคงรักษากองกำลังติดอาวุธไว้หลังสงครามกลางเมือง และปฏิเสธที่จะยุบทิ้งตามแรงกดดันจากนานาชาติ ฮิสบุลลอฮ์เป็นที่ยอมรับในโลกอาหรับในฐานะ กลุ่มติดอาวุธอาหรับกลุ่มเดียว ที่สามารถเอาชนะและขับไล่กองทัพอิสราเอลออกจากเลบานอนใต้ได้สำเร็จในปี 2000 ฮิสบุลลอฮ์ถือเป็นผู้เล่นหลักในแนวต้านในตะวันออกกลาง โดยเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดของอิหร่าน ซึ่งให้การสนับสนุนด้านการเงินและอาวุธมานานกว่า 40 ปี พวกเขามีความขัดแย้งกับอิสราเอลมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีการยิงโต้ตอบกันข้ามพรมแดนอยู่เป็นระยะ ภายหลังการโจมตีอิสราเอลของกลุ่มฮามาส ฮิสบุลลอฮ์ก็ได้เปิดแนวรบทางตอนเหนือของอิสราเอลด้วย ทำให้เกิดความกังวลอย่างยิ่งว่า สงครามจะขยายวงกว้างไปทั่วภูมิภาค นอกจากนี้ ผู้นำระดับสูงของกลุ่มรวมถึงฮัสซัน นัสรัลลอฮ์เลขาธิการใหญ่ ก็ได้ถูกอิสราเอลลอบสังหารในการโจมตีทางอากาศเมื่อเร็วๆนี้ ซึ่งนำไปสู่การตอบโต้ และการยกระดับความรุนแรงในเลบานอนอย่างมาก ฮิสบุลลอฮ์เป็นมากกว่าแค่พรรคการเมืองหรือกลุ่มก่อการร้าย พวกเขาคือกองกำลังติดอาวุธที่ไม่ใช่รัฐ ที่มีอิทธิพลในการกำหนดชะตากรรมของเลบานอน และเป็นภัยคุกคามทางทหารที่ร้ายแรงที่สุดต่ออิสราเอลจากทางเหนือ
อันดับที่ 5 AlQaeda หรือ AQ ก่อตั้งขึ้นในปี 1988 โดยอุซามะ บินลาดิน มหาเศรษฐีชาวซาอุดีอาระเบียเชื้อสายเยเมน และไอมัน อาสวาฮิรี แพทย์ชาวอียิปต์ คำว่า AlQaeda ในภาษาอาหรับ แปลว่า ฐาน หรือมูลนิธิ ซึ่งสื่อถึงฐานข้อมูลรวบรวมรายชื่ออาสาสมัครนักรบญิฮาดที่เคยต่อสู้กับอัฟกานิสถาน เริ่มจากการรวบรวมอาสาสมัครชาวอาหรับ ที่เคยต่อสู้กับกองทัพโซเวียตในอัฟกานิสถานในช่วงสงครามเย็น เป้าหมายหลักคือ สถาปนารัฐอิสลามโลกที่บริสุทธิ์ โดยการต่อสู้กับสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าศัตรูที่อยู่ไกล นั่นคือ สหรัฐอเมริกา และชาติพันธมิตรตะวันตก พวกเขามองว่ารัฐบาลในตะวันออกกลางที่อยู่ภายใต้อิทธิพลตะวันตกนั้น เป็นพวกนอกรีต และเป็นเป้าหมายที่ต้องกำจัด AlQaeda เป็นที่รู้จักจากการโจมตีพลเรือนครั้งใหญ่และซับซ้อน ปี
1998 เหตุระเบิดสถานทูตสหรัฐในเคนยาและแทนซาเนีย ปี 2000 การโจมตีเรือรบ USS Cole ปี 2001 วินาศกรรม 11 กันยายน ซึ่งทำลายตึก World Trade Center และสร้างความเสียหายแก่เพนตากอน ถือเป็นการโจมตีครั้งเดียวที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐ หลังเหตุการณ์ 11 กันยา สหรัฐได้ประกาศสงครามต่อต้านการก่อการร้าย และเปิดฉากโจมตีรัฐบาลตาลิบันในอัฟกานิสถาน ซึ่งเป็นที่ซ่องสุมกำลังของ AlQaeda จนในที่สุด อุซามะ บินลาดิน ก็ถูกสังหารโดยหน่วยปฏิบัติการพิเศษของสหรัฐในปี 2011 และไอมัน อัสวาฮิรี ผู้นำที่สืบทอดตำแหน่ง ก็เสียชีวิตในปี 2022 แม้กองบัญชาการกลางจะอ่อนแอลงจากการสูญเสียผู้นำ แต่ภัยคุกคามของอัลกออิดะห์ยังคงอยู่ผ่านเครือข่ายสาขาที่แข็งแกร่งในหลายภูมิภาค อัลกออิดะห์ยังมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับกลุ่มคู่แข่งอย่าง รัฐอิสลาม หรือ IS ซึ่งเดิมแตกหน่อออกมาจากเครือข่ายของอัลกออิดะห์ในอิรัก แม้ทั้งสองกลุ่มจะมีวิธีการที่รุนแรงคล้ายกัน แต่ก็มีความขัดแย้งในการนำทานความคิดและวิธีการปฏิบัติ อัลกออิดะห์เป็นมากกว่ากลุ่มก่อการร้าย พวกเขาคือผู้บุกเบิกแนวคิดญิฮาดสากล และยังคงเป็นเครือข่ายผู้สร้างแรงบันดาลใจ และสั่งการปฏิบัติการก่อการร้ายผ่านสาขาต่างๆ ทั่วโลก แม้ในยามที่ผู้นำหลักไม่อยู่แล้วก็ตาม
อันดับที่ 4 เตริกอีตาลิบันปากีสถาน หรือ TTP TTP หรือเตริกอีตาลิบันปากีสถาน เป็นกลุ่มร่มที่รวบรวมกลุ่มติดอาวุธหลายกลุ่มในพื้นที่ชนเผ่า ทางตะวันตกเฉียงเหนือของปากีสถาน สิ่งสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจคือ TTP มิใช่ตาลิบันอัฟกานิสถาน แม้ว่าทั้งสองกลุ่มจะมีความคล้ายคลึงกันทางอุดมการณ์ มีเชื้อชาติปาทานเป็นหลัก และใช้กฎหมายชะรีอะห์แต่ตาลิบันอัฟกันมีเป้าหมายเพื่อปกครองอัฟกานิสถาน ปัจจุบันเป็นรัฐบาล ตาลิบันปากีสถาน หรือ TTP มีเป้าหมายเพื่อโค่นล้มรัฐบาลปากีสถาน และกองทัพของพวกเขา TTP ก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการในปี 2007 เพื่อเป็นแนวร่วมในการทำญิฮาดต่อต้านรัฐบาลปากีสถาน ซึ่งพวกเขาถือว่าเป็นผู้สมคบคิดกับตะวันตก เป้าหมายหลักคือ การจัดตั้งรัฐอิสลามที่ปกครองด้วยกฎหมายชะรีอะห์ที่ตีความอย่างสุดโต่งในปากีสถาน TTP เป็นที่รู้จักจากการก่อเหตุโจมตีที่รุนแรงและโหดเหี้ยม ต่อเป้าหมายภายในปากีสถาน โจมตีทหารและพลเรือนผู้บริสุทธิ์ การโจมตีครั้งสำคัญรวมถึงการสังหารหมู่ที่โรงเรียนในเมืองเปสวาในปี 2014 ซึ่งสังหารเด็กนักเรียนกว่า 130 คน และความพยายามในการลอบสังหารนักเคลื่อนไหวเพื่อการศึกษาอย่างมาลาลายูซับไซในปี
2022 TTP ถูกระบุว่าเป็นองค์กรก่อการร้ายโดยหลายประเทศ และเคยมีจำนวนสมาชิกประมาณ 30,000 ถึง 35,000 คนในช่วงจุดสูงสุดของอำนาจ แม้ตาลิบันอัฟกานจะอ้างว่าไม่ได้สนับสนุน TTP แต่การกลับมาครองอำนาจของพวกเขาในอัฟกานิสถานในปี 2021 ได้ทำให้ TTP ได้รับประโยชน์ โดยได้รับที่พักพิงและพื้นที่ปฏิบัติการจากอีกฝั่งหนึ่งของชายแดน ส่งผลให้การโจมตีภายในปากีสถานเพิ่มขึ้นอย่างมาก TTP ยังคงเป็นภัยคุกคามด้านความมั่นคงที่ใหญ่ที่สุดของปากีสถาน พวกเขายังคงปฏิบัติการจากพื้นที่ชายแดน และใช้ความรุนแรงเพื่อกดดันให้รัฐบาลปากีสถาน ต้องยอมจำนนต่อข้อเรียกร้องด้านการปกครองตามหลักศาสนา TTP คือกลุ่มติดอาวุธที่เกิดขึ้นจากปัญหาภายในของปากีสถาน และยังคงต่อสู้กับรัฐบาลด้วยความรุนแรงสุดขั้ว โดยมีเป้าหมายในการเปลี่ยนปากีสถานให้เป็นรัฐอิสลาม ภายใต้การปกครองของพวกเขา
อันดับที่ 3 ยามาอัต นุสรัต อันอิสลาม วัลมุสลิมีน JNIM หรือที่รู้จักกันในชื่อย่อว่า JNIM กลุ่มที่เชื่อมโยงกับอัลกออิดะห์และกำลังสร้างความไม่มั่นคงในวงกว้าง JNIM เป็นภาษาอาหรับแปลว่า กลุ่มเพื่อการสนับสนุนอิสลามและมุสลิม กลุ่มเชื่อมโยงกับอัลกออิดะห์และกำลังสร้างความไม่มั่นคงในวงกว้าง JNIM ไม่ได้เป็นกลุ่มที่เกิดขึ้นใหม่ แต่เป็นการรวมตัวของกลุ่มยีฮาดหลายกลุ่มในภูมิภาคซาเฮล โดยประกาศจัดตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2017 นำโดยอิยาด อักคอลิ อดีตผู้นำกบฏชนเผ่าตุวาเร็กชาวมาลี JNIM ประกาศตนอย่างชัดเจนว่า เป็นสาขาอย่างเป็นทางการของกลุ่มอัลกออิดะห์ในภูมิภาคมาลีและซาเฮล การรวมตัวนี้ทำให้ JNIM มีความแข็งแกร่งและครอบคลุมพื้นที่กว้างขวาง โดยเป็นการรวมตัวของกลุ่มสำคัญหลายกลุ่ม เช่น องค์กรอัลกออิดะห์ในอิสลามมาเกร็บ อันซาเอ็ดดีน อันมูราบิทูน JNIM มีเป้าหมายที่เชื่อมโยงกับความขัดแย้งภายในประเทศและอุดมการณ์ยีฮาดสากล ขับไล่กองกำลังต่างชาติออกจากภูมิภาคซาเฮลทั้งหมด โดยเฉพาะกองกำลังของฝรั่งเศสและสหประชาชาติ โค่นล้มรัฐบาลในท้องถิ่นที่ถือว่าเป็นหุ่นเชิดของตะวันตก เช่น รัฐบาลมาลีและบูกินาฟาโซ JNIM มีอิทธิพลอย่างมากในแถบซาเฮล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมาลีและบูกินาฟาโซ พวกเขาสามารถควบคุมพื้นที่ชนบทขนาดใหญ่ และขยายการโจมตีไปยังประเทศเพื่อนบ้าน เช่น ไนเจอร์ JNIM ใช้ยุทธธีการโจมตีแบบกองโจรที่เน้นการสร้างความไม่มั่นคงในวงกว้าง การโจมตีฐานทัพ ทหาร หน่วยงานรัฐบาล และพลเรือนด้วยระเบิดแสวงเครื่อง หรือ IEDs และการซุ่มโจมตี
JNIM กำลังแข่งขันอย่างรุนแรงกับกลุ่ม ISE ในเกรทซาฮารา ISGS ซึ่งเป็นคู่แข่งสำคัญที่เชื่อมโยงกับรัฐอิสลาม เพื่อแย่งชิงอิทธิพลและพื้นที่ในการเคลื่อนไหว JNIM เป็นกลุ่มที่แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่น และการคงอยู่ของเครือข่ายอัลกออิดะห์ในแอฟริกา พวกเขาได้ใช้ประโยชน์จากความอ่อนแอของรัฐบาลท้องถิ่น และความขัดแย้งทางชาติพันธุ์ เพื่อสร้างฐานอำนาจ และกลายเป็นภัยคุกคามทางการทหารที่ทรงพลังที่สุดในภูมิภาคซาเฮล
อันดับที่ 2 อัลชบาบ กลุ่มอัลชบาบ ซึ่งเป็นเครือข่ายของอัลกออิดะห์ที่ครองอำนาจอยู่ในพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศโซมาเลีย อัลชบาบ เป็นคำภาษาอาหรับแปลว่า เยาวชน หรือขบวนการเยาวชน แต่ในทางปฏิบัติ พวกเขาคือกลุ่มติดอาวุธญิฮาดนิกายซุนนีหัวรุนแรง ก่อตั้งขึ้นในปี 2006 โดยเป็นปีกติดอาวุธของสหภาพศาลอิสลาม ในโซมาเลีย โดยมีเป้าหมายเริ่มต้นคือการต่อต้านกองทัพเอธิโอเปีย และกองกำลังต่างชาติที่เข้ามารุกราน ในปี 2012 อัลชบาบ ได้ประกาศสัตย์ปฏิญาณต่อกลุ่มอัลกออิดะห์อย่างเป็นทางการ ทำให้พวกเขากลายเป็นหนึ่งในสาขาที่ใหญ่ที่สุด และมีศักยภาพมากที่สุดของเครือข่ายอัลกออิดะห์ในโลก โค่นล้มรัฐบาลกลางโซมาเลียที่ได้รับการสนับสนุนจากตะวันตก และสถาปนารัฐอิสลามที่ปกครองด้วยกฎหมายชะรีอะห์ที่ตีความอย่างเข้มงวด ในช่วงปี 2009 ถึง 2011 อัลชบาบ เคยเข้าควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของโซมาเลียตอนใต้และตอนกลางไว้ได้ ก่อนจะถูกกองกำลังรักษาสันติภาพของสหภาพแอฟริกา หรืออามิทิส ขับไล่ออกจากเมืองหลวง โมกาดิชู และเมืองใหญ่ ๆ แม้จะสูญเสียเมืองใหญ่ไปแล้ว แต่อัลชาบาบยังคงควบคุมพื้นที่ชนบทขนาดใหญ่ในโซมาเลีย พวกเขาเป็นที่รู้จักว่ามีแหล่งรายได้ที่มั่นคง โดยส่วนใหญ่มาจากการเก็บภาษีและค่าคุ้มครองจากชุมชนและธุรกิจในพื้นที่ที่ควบคุม รวมถึงการลักลอบค้าผิดกฎหมายในระดับภูมิภาค นอกจากการก่อความไม่สงบภายในประเทศแล้ว อัลชบาบยังขึ้นชื่อเรื่องการโจมตีข้ามพรมแดนอย่างโหดเหี้ยม เพื่อตอบโต้ประเทศเพื่อนบ้านที่ส่งทหารเข้าร่วมกองกำลังรักษาสันติภาพในโซมาเลีย ตัวอย่างการโจมตีครั้งสำคัญ ปี 2013 การบุกสังหารหมู่ที่ห้างสรรพสินค้า เวสเกต ในกรุงไนโรบี ประเทศเคนยา ปี 2015 การโจมตีมหาวิทยาลัยการิซาในเคนยา ซึ่งสังหารนักศึกษาไปเกือบ 150 คน อัลชาบาบยังคงเป็นกลุ่มติดอาวุธญิฮัดที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ยังคงสามารถควบคุมและปกครองดินแดนได้ พวกเขาเป็นภัยคุกคามความมั่นคงที่ร้ายแรงต่อเสถียรภาพของโซมาเลีย และยังคงก่อเหตุร้ายแรงในภูมิภาคแอฟริกาตะวันออกอย่างต่อเนื่อง
กลุ่มรัฐอิสลามหรือ IS เราจะเจาะกาดว่า ใครก็ตามที่ไม่ปฏิบัติตามแนวทางของตน แม้กระทั่งชาวมุสลิมด้วยกัน ก็ถือเป็นพวกนอกรีตและสมควรตาย พวกเขาใช้ความโหดเหี้ยมสุดโต่ง เช่น การตัดศีรษะ การเผาทั้งเป็น และการทารุณกรรมต่างๆ เพื่อสร้างความหวาดกลัว และใช้สื่อสังคมออนไลน์ ในการเผยแพร่วิดีโอเหล่านี้อย่างมืออาชีพ เพื่อดึงดูดสมาชิกใหม่จากทั่วโลก ในช่วงเรืองอำนาจ พวกเขาโจมตีแบบเครือข่ายย่อย เช่น ISSK ในอัฟกานิสถาน ในช่วงที่ยึดครองดินแดน IS สามารถสร้างรายได้ด้วยตนเองอย่างมหาศาล ซึ่งแตกต่างจากกลุ่มอื่นที่พึ่งพาเงินบริจาคเท่านั้น แหล่งรายได้หลักมาจากการค้าน้ำมันดิบในตลาดมืด การเก็บภาษี และการกรรโชกทรัพย์จากประชากรในพื้นที่ควบคุม การค้าวัตถุโบราณ และการเรียกค่าไถ่ตัวประกัน แม้จะสูญเสียอาณาจักรไปแล้ว แต่ภัยคุกคามของรัฐอิสลามยังคงดำรงอยู่และแพร่กระจายผ่านสาขาที่เรียกว่า วิลายะ ในภูมิภาคต่างๆ ทั้งในแอฟริกาตะวันตก ไซนาย และเอเชียกลาง ทำให้ IS ยังคงเป็นองค์กรก่อการร้ายที่มีศักยภาพในการก่อเหตุร้ายแรง และขยายอิทธิพลทางความคิดได้มากที่สุดในโลก หากคุณผู้ฟังชอบคลิปนี้ หรืออยากให้ปรับปรุงตรงไหน รบกวนคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ และขอบคุณผู้ติดตามทุกคนที่กำลังจะพาช่องเราไปยัง 100 ซับด้วยครับผม